โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนัตตี้ในตนแคสเกมมิ่งกับเกม Modern Combat ห้า นะฮะ ก็สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะสำหรับเกมนี้นะ หลังจากที่รอคอยกันมานาน <laughs> แสนนานนะฮะ เออ โอเค รอโหลดแป๊บนึงนะ ก็ผม เดี๋ยวว่าผมได้แคสไปรอบหนึ่งแล้ว แต่เกิดไฟมันเสียนะ ก็เลยต้องมานั่งแคสใหม่นะ อาจมันตอนเข้ามันมี intro เล็กน้อยนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ โอเค ภาพก็กราฟิกก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้เลยแหละฮะ แล้วก็จะบอก แล้วก็เออ มันจะมีฟังก์ชันต่างๆนะ ประมาณนี้ฮะ เออ แต่งปืนได้นะ เปลี่ยนปืนได้นะ โอเคฮะ แล้วก็เก็บเวลฮะ แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ ด้วยการเชื่อมต่อเนี่ย แล้วผมกดเชื่อมต่อทำไมวะ เออ ไม่ต้องไปสนใจมันอะโอเค ก็มาเข้าสู่กันเลย ก็ผม <laughs> ผมจะมานั่งเล่นใหม่ ผมจะมานั่งเล่นใหม่นะ ตั้งแต่ด่านหนึ่งมาเลยนะ โอเค มา ก็ภาษาจะเป็นภาษาไทยนะ ก็เพียงวันแรกที่เปิดการประชุมนานาชาติเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ ก็เกิดการจู่โจมหลายแห่งในกรุงโตเกียวทำให้เมืองทั้งทำให้เมืองทั้งเมืองต้องตกอยู่ในความโกลาหลจำนวนผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บยังไม่สามารถประเมินได้ แต่รายงานเบื้องต้นบ่งชี้ว่าความเสียหายอย่างหนักไป ความอะไรชี้ว่าเกิดความเสียหายไปอย่างหนักฮะ เกิดความเสียหายอย่างหนักเลยโอ้โห ลืมตาตื่นเนี่ย วัดลินโนจิ วัดอะไรวะวัดลินโนจิคืออยู่ในญี่ปุ่นใช่ไหมฮะโตเกียวฮะน่าจะใช่ โอเค มาแตะเพื่อเริ่ม เป้าหมายที่ศัตรูให้ล่าถอยสังหารระยะประชิดสองโอเค มา อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยทางนี้ค่ะเร็วเข้าตามฉันมา อุ้ยแหลกอาจจะแหลกเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะผมเปิดโปรแกรม เอส ซี อาร์ โปรไว้เช่นเคยฮะมันจะกินแรมนะ มันก็เลยทำให้เครื่องแลบแล้วเกมแบบนี้ก็ โอ้โห รอตรงนี้ก่อน โอเค รอก็รอเอ้ย เอ้ย ไม่ ช่วย ช่วย กดเลื่อนหน้าจอ อื้อหือหยิบ จิ้ม ชึก โอ้โห อื้อหือหยิบ ปืนมา อุ้ยแหลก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  อืมยิงมัน ยิงมัน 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 โอเค ทางนี้ค่ะ โอเค ยิงมันยิงมันยิงมัน อุ้ย เกิดอะไรขึ้น อือหือยิงมันโอ้โหระเบิดไปสิ ผมยังไม่รู้เลยมันเกิดอะไรขึ้นนะว่ามันแหลกอ่ะเราไปทางไหนเอาทางนี้โอเค แล้วตรงนี้ อือหือ โอเค โอเคอุ้ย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  อือหือ วิ่งสิวิ่งสิเฮ้ย โอเค ยิงมันเข้าไป อือหืออุ้ยโอ้โหโดนอัด อือหืออือหือโอเค นายนาย go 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 อือหือ ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันเข้าไปอีกฮะไม่ต้องไม่ต้องให้มันเหลือหล่อหล่อเหลือเหลือหล่อเหลือเอออะไรของมันช่างมันเถอะ จะเล่นมุกสักหน่อย เดี๋ยวบอกว่าผมเป็นคนเล่นมุกแป๊กมากเลยนะผมเลยไม่ค่อยใส่มุกในคลิปอะ อุ๊ยอุ๊ย ใส่มันเข้าไปอีกเย็ดเค โห โอ้โหความแหลกระดับนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยค้าง โอ้โห ใส่มันใส่มันใส่มัน อือหืออือหือ ทำไม ท่านถึงแหลกได้เยี่ยงนี้มอบ ใส่มันใส่มันใส่มันอุ้ยอุ้ยหน้าแดง โอ้ อุ้ยต้องการช่วยเหลือ โอเคมีคนช่วยฮะในจังหวะนี้ฮะ ยิงมัน อุ้ยโอ้โหยังไม่หมด อุ้ย อุ้ยล่วงอีกรอบ ภารกิจล้มเหลวเลยโอเคลองใหม่ฮะ โอเคต้องขออภัยด้วยเป็นความกากของผมนั่นเอง โอเค มา ฟินิกซ์อะไรเนี่ย
All right.
ทางนี้ค่ะตามฉันมา
Follow me.
โอเคตามมาแล้วอะ
Hi.
โหคนเจ็บ
My name is Mika.
แหลก
Ruth sent me. Right now, we need to get out of here.
โอเค
Wait here.
รอตรงนี้ค่ะนะคะโอเครอฮะ รอแล้วจะเดินจะเจอแบบนี้ ผมถึงไม่อยากรอไงเลื่อนนั่นแหละหยิบที่มันไปฟึบนั่นแหละ โอเค หยิบปืนมา คุณไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ อืมสาดสาด สาดมันอีก โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิงมันยิงมัน โห ไม่แปลกฮะที่แรกฮะแม่งกินแรมเยอะจริงๆฮะเกมนี้ฮะ เราไปทางไหนวะ go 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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยเราไปหามันทำไมไอ้กูเฉียดโดนอีกแล้ว อุ้ยอย่าตายอย่าตายโอเคถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมาอุ้ย อือหือ ยิงเล็งมันสิเออ นั่นแหละใส่มันเข้าไป เล็งอุ้ยมามาอะไรตรงมาหมดอะไรตอนนี้ ยิงมัน ยิงมันเข้าไปอีก อุ้ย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  หวัดดีโล่งโจ้ง โอ้โห เมื่อกี้เราตายตรงนี้เราจะไม่ตายอีกรอบ อืมก็อย่างที่บอกฮะเกมนี้กินแรมพอสมควรเลยฮะ ก่อนเล่นก็ต้องเคลียร์แรมให้ดีๆนะฮะและยิ่งเปิดโปรแกรม เอส วี อาร์ Pro อย่างผมนี่มันทำให้ แหลกไปโดยปริยายฮะ อุ๊ยอุ๊ย ยิงมันยิงมัน ยิงมัน อุ้ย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  ฝ่ามันเข้าไปอีก อุ้ยอุ้ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงหลบเข้าก่อนเออโอเค สาดมันสาดมัน อือหือ เยอะแยะเหลือเกิน เยอะแยะเหลือเกิน
Think that's the last of them.
โอเค มาหาละนี่
Ruth taught me to give
ฉันมอบสิ่งนี้ให้คุณจะได้ต่อฉันได้นะ
Thanks.
ขอบคุณ นะ โอเค mission complete ไปแล้วฮะ โอเคถัดไปโอเคถัดไปโอเคเล่นต่อฮะ yes ก็ สุดยอดถ้าเกมนี้ฮะผมแนะนำให้ไปโหลดเลยฮะราคาอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยยี่สิบเก้าเองนะฮะแต่มันก็คุ้มที่โหลดมานะ ก็แนะนำเลยฮะ โอเคอาจจะโหลดช้าเล็กน้อยนะเพราะเกมนี้มันต้องใช้เน็ตเข้านะ มันเลยแล้วเน็ตผมก็แบบกากด้วยก็เลย <laughs> ไปกันใหญ่นะ มีของปลดล็อกชิ้นใหม่โอเคยังไม่ดูมาเริ่มเกมกันต่อฮะ โอ้ยขอโทษ <laughs> โอ้ยเลย ลูกสาวของอะไร เอกราชทูตญี่ปุ่น มิคุ มิคุโนะเกิดในเมืองฮันดะประเทศญี่ปุ่น แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาไปไว้ด้วยอะไรอะไปกับการเดินทางเพื่อไต่เต้าในอาชีพพยาบาลเธอเป็นคนสนิทกับฮูสไว้ใจได้ที่สุดอะไรทั้งพร้อมยังจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้องในประเทศมิคุนี่ใช่ฮังคาเนมุคุที่เป็นโวคารอยด์ว่าที่ร้องเพลงไงอุ้ยทุยว่าถ้าใช่นี่ก็สุดยอดเลยเกมนี้โอเคแตะไป ลบลิกโอเค ปกป้องมิคุฮะแทบมาแล้วโอ้โหศพโอ้โหสุดยอดแม่งโอ้ยยิงมันสิเฟ้ยเออแล้วคุณจะออกมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ฮะสัตว์มันสัตว์มันสัตว์มันสัตว์อุ้ยอุ้ยสาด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 โอเคสาดจนมันสาดจนมันตายโอเคสาดมันอีกสาดมันอีกห้าดาวเลยฮะคืออะไรห้าดาวอะโหแหลกความแหลกเนี่ยทำให้ผมตายบ่อยโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้ยติดติดเข้าเข้าข้างในอุ้ยสาดมันสาดมันแรงเออเอาแรงสิเฮ้ยเออโหแหลกถ้าจะแหลกขนาดนี้ก็เหอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคอยู่ไหนอีกโหเต็มเลยเต็มประดำประดากดสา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 ดมันสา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 ดมันโดนมั่งไหมนะแล้วแม่งก็ไม่มีแผนที่บอกสุดยอดเลยนะเกมนี้ภาคห้าไม่มีแผนที่บอกอ่ะมีแผนที่บอกสักหน่อยก็ยังดีนะอุ้ยอุ้ยหมดยังน่าจะหมดแล้วมั้งโอเคฝาดต่อฮะโอเคตรงนี้โอเคถึงตรงนี้แล้วฮะเลื่อนลงอืดอืดเออโอเคฮะ go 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 ไปเก็บปืนก่อนเปลี่ยนปืนฮะไปตรงไหนต่อวะเลื่อนมาตรงนี้อะไรวะเนี่ยอู้ วิ่งฮะ วิ่งฮะ เฮ้ย อะไรอะ อ่ะมึงมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะ ฆ่าฆ่านางนั่นซะ มึงเป็นใครวะ เลสเตอร์ เลื่อนฮึบ โหใส่หน้ากากด้วย อือหือสุดยอด อุ้ย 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 อือหือ สุดยอดนะ เลื่อนขึ้น ถีบ อือหือ โดนชก อุ้ย เลื่อนขึ้นนี่ อือหือ เลื่อนขึ้นนี่ อือหือ อุ้ย บีบคอ นั่นแหละ จัดมันไปซะ นั่นแหละ เยอะดีนัก อือหือ อุ้ย เลื่อนขึ้น โอเค โอ้โห บล็อกได้ครับ โอ้โห โดนยิง สุดยอดนะ ปรบมือให้
You okay?
คุณไม่ เป็นไรนะเขาตายแล้ว
He's dead.
ฉัน ฆ่าเขา
I killed him.
Give me that.
ส่งปืนนั้นมาให้ฉัน เฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้โห ตก ฟีนิกซ์ อื้อหือ หัวทิ่มกระเลงเต็งเต้แล้วฮะ เกิดอะไรขึ้น เอ้า เกิดอะไรขึ้น เอ้า แล้วฟูก็บอกหัวทิ่มเนี่ยนะ โอ้ โอ้ <laughs> ให้ผมสู้แบบนี้เนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าวะ แม่ ท่าใหม่อะ ท่าฟรีสไตล์อะ เลื่อนลง เลื่อนลงแล้ว อือหือ ตัดเชือกสุบ โอ้โห ตกลงมา โอเค ไม่เป็นไร
Phoenix, take the door to your right.
ที่นี่ ไปประตูทางด้านขวานะ
You're not coming?
I have to help here.
ฉันต้องช่วยที่นี่ค่ะ ไปได้แล้ว
Go!
โอเค mission complete แล้วทำไม mission หนึ่งมันง่ายจังวะ โอเค ถัดไปอะ ถัดไปอะ เล่นต่อ โอเค ก็ mission หนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณหกนาทีได้นะ ห้าหรือหกนาทีเนี่ยแหละฮะ โอเค เคลียร์ไมค์แป๊บ โอเค ตอนนี้เครื่องร้อนมากเลยฮะ เปิดโปรแกรมสองโปรแกรมพร้อมกันนี่ สุดยอดเลย แล้วก็โทรศัพท์ผมก็มีปัญหาด้วยนะ ไม่รู้ปัญหาอะไร ก็แก้แล้วแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมอะ ถ้าที่ควร ฟินิกซ์ผ่านไปถึงนี่อะไรวะ ไม่ดูฮะ มันพูดไว้อะ มีของปลดแล้ว ไม่ปลดล็อก เอ้า <laughs> เมื่อกี้ mission สามอะ โอเค ผมจะไม่เล่น mission สองนะ ก็ต้องขออภัยด้วยเล่น mission สามแล้วก็มาเข้า mission สี่กันดีกว่า โอเค เริ่มเกม โอเค ต้องขออภัยด้วยจริงๆอะ วูสเป็นทั้งผู้นำที่มีศักยภาพและทหารฝีมือเยี่ยม ปัจจุบันกัสแมน กัสเบลทุยกัสแมนอะ Security จ้างเธอให้ดำรงตำแหน่งผู้ดูแลภารกิจ ซึ่งเคนเดนฟีนิกซ์ก็อยู่ภายใต้อายัดของเธอด้วย โอเค วอสลินโนจิ เข้าช่วยฮะ โอเค เราต้องเข้าช่วยนะ เป็นเป็นภารกิจ สุดยอด เราก็ต้องทำภารกิจ ให้สำเร็จลุล่วงนะฮะ โหลดนานไปไหม เป้าหมายฮะ เอาจากวัดนะสังหารพลอาวุธหนัก Mystical Mythical อะไรของมัน Mystical สองอะ คืออะไร Mystical ใช้มีด อือหือชุบ โอ้โห สุดยอด โอ้โห เสียง แทบอ้วก โอ้โห แล้วมันไม่ตายง่ายๆด้วย Critical คืออะไรวะ โห ระเบิดตุ้ม อือหือ แล้วกูยิงอะไรอยู่นี่ ยิงมัน ยิงโดนบ้างไหมเฮีย โดนฮะ อือหือ ยิงหัว สาดมัน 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 อุ๊ย แหลก อุ๊ย ยังไม่หมดเลยแล้วรีบไปไหนวะ ยิงมัน อือหือ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง แม่งก็มีแผนที่บอกอีก ไปไหนต่อ อุ๊ย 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 อยู่ไหนอีก อุ๊ย อุ๊ย อย่าแหลก โห อยู่นี่เองเหรอพี่ยิงสิ เออ อยู่ไหนอีก อยู่ฝั่งนี้ฮะ อือหือ มาถึงที่ ก็สาดมันไปสิ จะรออะไร เพชฌฆาตขึ้นอะไร เพชรคงเพชฌฆาต อุ๊ย แหลก อือหือ สาดมัน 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 สาดมันอีก สาดมัน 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 สาดมันอ่ะ เผือกไม่มีก็ต้องสาดมันนะ โอเค go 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 อือ โอ้โอ้ย โอเค ถึงประตูแล้ว เปิดประตูออกมา อือหือ โอ้โห ตัว ตัวอะไรวะน่ะ คนใส่ชุดเกราะ อุ้ย โดนระเบิด อือหือ งานเข้าแล้วฮะ จังหวะนี้ฮะ เราต้องสู้กับทหารนั่นน่ะ เอาชีวิตรอดจนกว่า ถึงจะมา กำลังส่งจะมา เอาชีวิตรอดเหรอฮะ จะให้ผมเอาชีวิตรอดจากไอ้ตัวอะไรเนี่ยนะฮะ คุณบ้าไปแล้ว อะไรคืออะไร เอ้า ทางเฉยเลย หยุดไว้ก่อนนะฟีนิกซ์ อีกไม่กี่วินาทีก็จะมาแล้ว อีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่วินาทีแล้วเมื่อไหร่อะฮะ เฮ้ย เสียงรถมาแล้ว มาแล้ว นั่นไง โอ้โห โดนชนไปขนาดไหน โอ้โห ระเบิดอีก สุดยอด ดูเหมือนเราจะมาทันเวลาพอดีนะ โดดขึ้นมาเลย โอเค mission complete ไปแล้วฮะ โอเค ถัดไปภารกิจเสร็จสิ้นเหรียญตา เออ ของที่สามารถปลดล็อกได้ โอเค โอ้โห สุดยอดฮะ ไวจริงๆฮะ สำหรับ mission หนึ่ง โอเค ก็รอโหลด ดึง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  ดึง รอโหลดนั่น ก็มันใช้เน็ตเช่าประมาณนี้แล้วกันเน็ตผมกากฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ตือตือตือ เราต้องเคลียร์วัดนี้ให้ได้ก่อนลุกลาน มีของปลดล็อกใหม่แล้ว คืออะไรฮะ เคลียร์คืออะไรฮะ คืออะไรฮะ ก็เออแป๊บนึงเข้าที่ปืนก่อน ก็มันสามารถปรับปืนได้อย่างนี้นะ คือแต่งปืนอะไรได้นะ แล้วก็ เออ ปืนไปแล้ว ทางจู่โจม อันนี้ก็คือสามารถใส่ skill ได้ด้วยนะ ใช้มันใช้ เอส พี เอส พี คืออะไรไม่รู้อะ ก็คือมันคืออะไรอะ เอส พี ได้จากที่ไหนอะ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะได้จากเลเวลมั้ง น่าจะใช่ น่าจะได้จากเลเวล เออ มีอะไรอีกไหม หน่วยของฉัน เออ ย้อนกลับไปก่อนนะ มันคืออะไรอะ หน้าหลัก โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะ อันนี้อันดับ ย้อนกลับไปอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเกม Modern Combat เจอกันใหม่ part หน้านะ ขอบคุณที่รับชมมาก ชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย